สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้หนุ่มน้อยหน้ามน คนหน้าจุดๆๆออกมาพูดถึงเรื่องลุงพลกับป้า ไม่มีความกระตือรือร้นในเรื่อง นู่นเรื่องนี่น่ะผมก็ชี้แจงแทนลุงพลกับป้าไปแล้วว่าถ้าคนที่โทรมาบอกว่าพบศพน้องแล้วเขาก็จะรีบกลับมาแต่เนี่ยมีคนบอกว่าน้องหาย ของลุงกับป้าคงคิดว่าเด็กคงเล่นอยู่แถวนั้น ไม่ได้ไปไหนหรอก คงเล่นอยู่แถวบ้าน นี่คือในมุมมองของลุงกับป้า มันก็เอาออกมาเล่นเอาออกมาขยี้อีก พูดเมื่อเช้าว่าลุงไม่มีความกระตือรือร้นทั้งที่หลานหายผมถามกลับหน่อยคนที่น่าสงสัยมากๆก็คือมึงนั่นแหละ เขาบอกว่าน้องหายมึงนี่รีบกลับมาเลยทำไมมึงไม่ฉุกคิดว่า น้องคงเล่นอยู่แถวนั้นทั้งที่มึงทำธุระอยู่แต่มึงนี่รีบกลับมาเลย มันผิดปกติครับแต่ถ้าคนบอกว่าพบศพน้องแล้ว น่ะอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ไม่เป็นไรไม่ผิดปกติแต่ทีนี้น่ะน้องหาย ยังไม่คิดว่าน้องเป็นศพ คำว่าน้องหายมันก็รีบกลับมามันผิดปกติ มันก็ออกมาดิ้นเหมือนเดิม มันก็ออกมาพูดเรื่องราวต่างๆที่ใส่ร้ายพี่เขยพี่สาวเหมือนเดิมทุกวัน เช้ามาก็ตั้งข้อสงสัย EP ต่อไปผมก็จะมีคลิปให้ FC ได้ดูได้ฟังกัน ก่อนหน้านี้ แม่น้องผลไม้กับลุงกับป้าเขารักกันมาก แล้วก็ช่วยเหลือกันตลอดมีน้ำใจต่อกัน เป็นพ่อไง ที่แม่น้องผลไม้ ไม่ถึงต้องสงสัยลุงกับป้า มันก็มีอยู่2ประเด็น ประเด็นแรก เขา อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่บอกให้แม่น้องผลไม้สงสัยลุงก็เป็นได้ ด้วยพยานหลักฐาน อะไรก็แล้วแต่ ที่แม่น้องอาจจะยังไม่เห็นแต่ก็เชื่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ อาจจะโดนเจ้าหน้าที่พูดโน่นพูดนี่พูดนั่นจนคล้อยตาม ข้อที่2เป็นเพราะหนุ่มน้อยหน้ามน หรือเปล่าที่เป่าหู กับเรื่องซอง 5,000 ผมสงสัยอะไรหลายๆอย่างบอก FC ให้เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ มันโยนความผิดให้กับลุง ใครว่าจ้างมึงมาทำแบบนี้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทนายคนใหม่ ที่จะมาทำคดีให้กับลุงและป้านะครับ ตามที่ป้าเคยลงไป หรือหลายๆช่องได้เอาไปลง วันนี้จะมาพูดถึงอุดมการณ์สำนักงานกฎหมายธรรมรังสี คืออะไรภายใต้นัยยะ ว่ารังสีแห่งธรรมะคืออะไร คือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม คนที่ถูกใส่ร้ายต่างๆนานา หรือคนที่เป็นแพะ คนเหล่านี้นะครับ ทีมงานสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี จะให้ความเป็นธรรมให้กับคนเหล่านี้ คนที่ไม่มีโอกาส คนที่ไม่มีเงิน สำนักงานกฎหมายธรรมรังสี ตั้งอยู่ที่ถนนกีบหมู แหล่งอะไรที่เขาตั้งอยู่ แหล่งกรรมกรผู้ใช้แรงงาน ทำไมสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีถึงไปอยู่ในแหล่งกรรมกรก่อสร้าง เพราะพวกกรรมกรเหล่านั้นบางทีก็ถูกนายจ้างไม่จ่ายค่าแรง บ้างถูกกดขี่ข่มเหง ต่างๆนานา สำนักงานกฎหมายธรรมรังสี เวลาก็มีใครมาร้องเรียน ท่านก็ช่วยเต็มที่ ช่วยด้วยใจ ไม่เคยหวังผลอะไร ขอให้คนได้รับความเป็นธรรม คนจนด้อยโอกาสแถวนี้ สถานที่ตั้งเลยอยู่แถวนั้น คือทีมงานทนายนี่นะครับ ทีมงานที่นี่นะสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี คนนี้ไม่หิวแสง ไม่อวดตน และก็ไม่ข่มเหงคนอื่น อันนี้คืออุดมการณ์ของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี อยากให้ FC ทุกคนได้เข้าใจเจตนารมณ์ของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี อุดมการณ์ของเขาคืออะไร ความยากจนเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง สิ้นหวังเรื่องอะไร บางทีเราทำดีกลับไม่ได้ดี แต่ก็ถูกใส่ร้ายต่างๆนานา ไม่มีเงินสู้กับคนที่มีอำนาจ นี่คืออุดมการณ์ของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี ที่ช่วยเหลือกรรมกรที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ที่ถูกนายจ้างหรือหัวหน้างานเอาเปรียบ มุ่งทำงานเพื่อสังคม ความคืบหน้าล่าสุด จากทางช่อง YouTube โหน หวย เลขแม่น ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตามที่เรารู้มาเรื่องของทนายน่าจะเรียกชื่อได้แล้วแหละ เพราะว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั่นก็คือ ทนายสุรชัย ชินชัย นั่นเอง คนนี้มีที่ไปที่มายังไง ลองมาฟังประวัติกันสักนิดหนึ่ง แกเป็นทนายความให้กับพรรคไทยรักษาชาติเมื่อ2 ปีที่แล้ว เข้าปีที่3พอดี ช่วงปี 62 นะครับ เดือนกุมภาด้วย แกยื่นคำร้องขอแก้ข้อกล่าวหาให้กับพรรคไทยรักษาชาติ ต่อศาลรัฐธรรมนูญในช่วงนั้น แต่ว่าศาลมีการตัดสินมีมติออกมาว่ายุบพรรค แกก็ ทำเต็มที่แล้วแหละครับ ในตอนนั้นพรรคน่าจะโดนตัดสิทธิ์ไป 10 ปี อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง คือที่พูดเนี่ยก็คือว่าท่านทนายสุรชัยเนี่ย แกเป็นคนที่รักความถูกต้อง รักความยุติธรรม แล้วก็ชอบให้โอกาส ได้พิสูจน์ตัวเอง เหมือนกับพรรคไทยรักษาชาติในช่วงที่ผ่านมา ก็ได้ให้โอกาสในการพิสูจน์อย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องเคารพในการตัดสินคำตัดสินของศาล ส่วนเรื่อง ของลุงพล มีความมั่นใจว่าท่านสุรชัยช่วยได้ ชนะหลุดแน่นอน ด้วยความบริสุทธิ์ของลุงพลเอง ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมสู้ๆ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก คติประจำใจหรือกรอนประจำตัวของท่านทนาย บอกว่า ความยากจนเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่สิ่งที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง ลึกซึ้งมากครับ นี่นะครับเป็นโพสต์ของลุงพล แกกล่าวถึงทนายว่า นึกถึงคำท่านบอกว่าตัวเราเปรียบเสมือน หมอเมื่อมีคนไข้ มาก็ต้องรักษาและไม่ทิ้งคนป่วยไว้กลางทาง ต้องรักษาให้ถึงที่ ไม่ว่าจะยังไง ก็ตามนั้นขอบคุณคำนี้ที่ทำให้เราสู้กับโรคร้ายจากลุงพล ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ป้าแตนได้พูดไว้ดังนี้ครับ แต่เมื่อเรามาเจอสิ่งที่เขา มองเห็นคุณค่าของเราเนี่ย เหมือนกับให้โอกาสเราเนี่ย มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณสิ่งที่เราได้เจอ แล้วก็มีอีกนะ เรามาที่บ้านน้อง แสง บ้านน้องชิดปากแปร ก็มีอีก มันก็ยังมีอีกคนที่เรียกว่าจิตใจมืดบอด หลับตาหรือไม่หลับตา คือคลำแล้วก็คิดภาพไป คือหวังว่าจะให้ลุงกับป้าที่มาที่นี่เนี่ย เขาบอกว่า หน้าคงจะแตก จะหักเป็นเสี่ยงๆ ดูนะคะ ดูความคิดของคนที่ยังไม่มีการพัฒนาแค่คิด แบบนี้ก็ยังสกปรกเลยนะ แค่คำพูดที่คิดออกมา ก็ยังรู้สึกว่าความคิดที่ สกปรก มากๆเลย แล้วเป็นยังไงกันคะทุกคน มันแตกต่างจากสิ่งที่เขาโพสต์มากๆ คุณรู้ไหมว่ารอยยิ้มที่เราได้รับความสุขที่เราได้รับ มันดี อยากจะให้เผื่อแผ่ไปถึงคนที่เขาคิดอกุศลแบบนั้นนะคะ ให้เขาได้รับไปด้วย จะได้รู้สึกว่าการทำอะไรที่มันดีๆ หรือคิดดีๆกับคนอื่นก่อน มันไม่เสียหายหรอก คือเราไม่จำเป็นต้องคิดร้ายให้เขาก่อน ทั้งๆที่เรื่องมันยังไม่มาถึง เรามาอาจจะมายังไม่ถึงบ้านชิดปากแปร แต่คนที่โพสต์ก็โพสต์ไปแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าข้างในหัวใจเนี่ย มันไม่มีอะไรสิ่งที่ดีๆอยู่ในใจเขาเลย เขาคิดไปก่อนละ สมน้ำหน้านะ พอไปถึงนะ แล้วเขาจะบินไปโน่นไปนี่ อยากจะแจ้งให้ทราบก่อนล่วงหน้าจริงๆนะ จริงๆป้าไม่ค่อยได้รู้ มีคนส่งให้ดูก็เห็น ก็รู้สึกว่าเสียดายที่ป้าไม่ได้แจ้งให้เขาก่อนล่วงหน้า เขาจะได้ไม่ต้องโพสต์อับอายบ้านเมือง คือเรารู้ก่อนล่วงหน้า แล้วว่าเจ้าของบ้านจะไปเที่ยว ก็เสียดายที่ไม่ได้บอก ก็ไม่เป็นไร เขาจะได้แสดงตัวตนออกมา กลัวเราหน้าแหก คนที่แหกไม่รู้เป็นใครนะ